เกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะ เป็นหนุ่มเมียนมานะคะ ผลปรากฏนุ่งสโลงมาจากนั้นขโมยรถกระบะนะคะ แล้วก็ขับหนีไป แต่ปรากฏว่าไปชนระนาวเลยนะคะสี่คันรวด มีทั้งกระบะมีทั้งมอเตอร์ไซค์อะค่ะทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดเลยอะ เนี่ยเหตุการณ์ที่หนุ่มเมียนมาค่ะ แอบขโมยรถกระบะสีบรอนเงินของคุณธีรยุทธ์บุญมาอายุ สามสิบ ปีเป็นผู้เสียหายนะคะ จอดเสียบเสียบกุญแจ แล้วคาไว้ ระหว่างนั้นก็นั่งกินนั่งสังสรรค์อยู่ในบริษัทแถวแถวเชิงสะพานพระรามสี่นะคะแถวแถวถนนตรงเส้นนั้นเขาเรียกว่าเส้นชัยพฤกษ์ค่ะ จนต่อมาเนี่ยหนุ่มเมียนมาคนนี้ก็ขโมยกระบะของธีรยุทธ์แล้วก็ขับหลบหนีไป ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่บอกชนระนาว มอเตอร์ไซค์สองคันโดนชนกระบะอีกคัน บนสะพานข้ามแยกไซน้อย แถวแถวบางกรวยไซน้อย บางบัวทองนนทบุรี โอ้โห ดูสิ มีคนเจ็บระนาวเลยค่ะ ประมาณสี่คนด้วยกัน แล้วสองคนเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปี อาการสาหัสเลยนะคะ ทีมข่าวของเราได้ภาพกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูเห็นไหมนี่
โอ้โฮ
ขับมาเร็วมากอ่ะ
มากครับ
กระบะคันสีบอลเงินเนี่ยค่ะ ขับมาจากถนนชัยพฤกษ์ค่ะ มุ่งหน้าไปที่ไซน้อย ไปซะเร็วเลยนะคะ ระหว่างขับไปถึงกลางสะพานข้ามแยกไซน้อย นี่คุณดูภาพไปนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่ด้านหน้า จากนั้นชนมอเตอร์ไซค์กลางสะพานค่ะ นี่โอ้โห
อื้อฮือ
ชนแรงมาก กล้องทัวร์ตัดมานะคะ จับภาพรถกระบะคันนี้ค่ะ ชน barrier กลางถนนเลยนี่ โอ้โห ชนกระจัดกระจายหมดเลยอะค่ะ และพุ่งไปชนกระบะที่เขาแล่นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ชนอย่างแรง จนรถไปชนเสาไฟฟ้าริมทาง ขณะเดียวกันกล้องวงจรปิด คุณผู้ชมดูนะ จับภาพหนุ่มชาวเมียนมาคนนี้ หลังเกิดเหตุแล้วลงจากรถวิ่งหลบหนีไป เนี่ย เข้าไปแถวๆนั้นนะคะ แท่นปูนใกล้ๆจุดเกิดเหตุนี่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 ก้าวออกมาแล้วนะคะ
นี่ เห็นชัดเลยนุ่งโสร่ง นั่น ๆ ๆ ๆ พันโสร่งใหม่
เนี่ยภาพแต่ละมุมนี่เป็นหลักฐานอยู่ที่ตำรวจแล้วค่ะ เมื่อบ่ายวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เดินทางเข้าไป ไปใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่ บนเส้นนี้ก็คือถนนบางกรวยไซน้อยค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกไปเจอคนเมียนมาต้องสงสัยสวมสโลงหลับอยู่ในรถบรรทุกปูน ภายในแพลนปูนนี้นะคะ ก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้เป็นคนเมียนมาอุ้ยคุณดูสภาพสิยังคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
เมาอยู่ค่ะ พูดวกไปวนมาถามชื่ออะไรชื่อยันจออู เป็นคนเมียนมา จับใจความได้บอกไอ้คืนวันที่เกิดเหตุมีเพื่อนชวนไปฉลองกินเหล้าด้วยกัน ดื่มไปสามขวด ซดเหล้ากันไปจำได้แต่ว่ามีเพื่อนเอากระบะมาให้ขับออกไปซื้อเหล้าเพิ่ม เขาก็เลยขับออกไป จากนั้นก็บอกผมจำอะไรไม่ได้เลย
แล้วเสื้อผ้าในรถของใครอ่ะ
ถามมาทำงานที่นี่ได้ยังนานแค่ไหนอะไรยังไง เขาก็บอกเขามาทำงานที่นี่ที่โรงงานปูนไม่ถึงอาทิตย์ ดื่มเหล้าเยอะมากจำไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เขาบอกเขาเห็นไม่มีใครอยู่ก็เลยเข้าไปหลบนอนในรถปูนน่ะ คือพูดยังไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ฟังดูค่ะ
เรามากับใครจำได้ไหม
มาคนเดียว
มาคนเดียวจำได้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้ว
รถเพื่อนเพื่อนเอามา
เพื่อนเอามาให้เหรอรถคันนั้น
คนที่ทำงานด้วยกัน รู้จักกับเขาแต่ไม่รู้จักเขา
อ่า
รถเขานั่นแหละ
แล้วจำได้ไหมว่าขับรถใครมา
รถเขานั่นแหละ
รถเขาแล้วทำไมถึงขับมาครับ จำได้ไหม
ไม่รู้ผมจะไปเอาไปซื้อเหล้าไม่รู้
อาถามอาถามจริงๆจังเลยนะจำได้หรือจำไม่ได้กันแน่ตอนเนี้ย
ได้อยู่ไม่ได้อยู่เนี่ย
พูดก็ไม่รู้เรื่องตำรวจถามไปก็บอกอ่ะเอางี้ละกันในเมื่อพูดไม่รู้เรื่องก็ไปไปไปสอบสวนต่อเพิ่มเติมที่โรงพักนี่ ชุดสืบพาไปแล้วค่ะที่สภ.บางบัวทองนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ก็มาเตรียมอายัดตัวไปดำเนินคดีข้อหาขโมยรถด้วยค่ะ
อืม
โอ้โหดูแล้วชนแล้วเละเทะเลยสงสารน้องผู้หญิงอะ
ใช่ชนแรงมาก
อายุแค่สิบสี่ปีอะ
ใช่ครับ โอ้โฮ นี่หน้ารถ
โอ
ยับเลย
้ โอ้ไม่รู้จะขาดเรียนอีกนานแค่ไหนเลยนะคะภาวนาให้น้องปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ